Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
อยู่นี่นี่ว่ะ ก็อยู่ที่นี่แหละใช่ไหม ใช่ก็อยู่ที่นี่แหละ แล้วก็งงว่าที่ไหน Father ลูก ลูกเอ้ย ลูกเอ้ยไปไหนแล้วลูก ลูกหายแกแม่ง เฮ้ยการเป็นหัวหน้าคนนี่มันเหนื่อยจังโว้ย <laughs> เอาน่ะพัง Brotherhood of Steel ก็เป็นกลุ่มคนเลวภาคที่แล้วจำได้จำภาค3ได้ภาคเป็นพวกคนเลวนะพยายามที่จะใช้อะไรนะใช้ระบบของ อะไรนะไอ้ระบบน้ำใช่ไหมในการทำให้น้ำเป็นไวรัสทำลายล้างพวกที่เป็นคนพวกคนทั้งหมดแล้วเหลือแต่กลุ่มตัวเองไว้อะไรเงี้ยฮะ เอาแล้วคุณลงน้ำเนี่ยเอา shit จมน้ำโทษ ทางไหนวะทางนี้อ่ะ เอาทางนี้นี่เองโอเค นอนได้ไหมเนี่ยนอนได้ด้วยเว้ยเออดีเหมือนกัน คอยมานอนแล้วกันน้ำเปล่า น้ำเปล่าฟรีเสร็จครับ สดชื่น สดชื่น น้ำเปล่าไม่มีรังสีเลยนะสุดยอด เอาอยู่ข้างล่างเอาสรุปอยู่เอาอยู่นู่นนี่วะเอ้าเฮ้ยลูกอย่ากวนตีนพ่อดิลูก ไหนวะ ลูกแม่งกวนตีนนั่นเอง <laughs> เดินนี่หนีพ่อเหรอถามจริง
Ah, there you are. You've met with the director.
อยู่นี่เอง
I assume they made their intentions known?
อ่ะฮะ เราเจอกับ Directorate แล้วอ่ะฮะว่า
It was difficult for them to reach the decision to engage in open hostility.
คุณคงจะรู้ดี มันยากมากที่จะเลือกเป้าหมายยังไงบ้างนะฮะ
What about you?
เราคิด ว่าไงบ้าง
Do you agree with their decision?
อ่ะฮะ
It's the only way we can ensure the Institute's safety.
ก็ดี เอาเลยที่มันเลือกก็ ดีแล้ว
That makes it the right thing to do.
I'm glad you agree. None what comes next will be easy. That conviction may help keep us all going. You know, Father,
น่ะเพิ่ง ให้อะไรคลิปอัดออก
it's no secret that you worked with the railroad in order to first reach the Institute.
รู้ไหมพ่อมันเป็น ความลับ ที่ทำงาน กับกลุ่มเรลโรด
The depth of your involvement with them has been called into question repeatedly. I'm sure you can guess by whom.
อ่ะฮะ
The question is, where do you stand with them now? Do you count them amongst your allies?
ตอนนี้คุณอยู่ฝั่งของพวกเขาหรือเปล่าเป็นพวกมันหรือเปล่า <laughs> สงสารไอ้เดคอนนั่นนี่หรอตอนนี้ จังมัน
They mean nothing to me. Never have.
I'll admit,
เรลโรดมันมีอะไรหรอกนอกจากชุดมัน เท่อย่างเดียว
I'm relieved to hear that. Then I certainly hope I can count on you for what needs to be done,
แล้วก็ให้คุณอะไรนั้นเลือกได้ว่าทำอะไรต่อ
because these fanatics cannot be allowed to continue to exist.
ไป นะฮะ
They represent a very clear threat to the Institute. Small as they are in number, their twisted ideology ensures that they
ก็คือเราไปถล่มพวก Institute ว่างั้นใช่ไหมไอ้พวกอะไรนะพวก Railroad ใช่ไหม
Be eradicated.
พี่ชอบพูดชื่อกลุ่มผิดบ่อยๆเนาะแม่
Are you willing to see to it?
ไปขายหมดเลย
Any longer.
เออ
They're as good as dead.
Thank you.
เพื่อจะได้ชุด Mark 5 กับจากมันบ้างชุด Railroad Mark รถ Railroad Mark 5พี่รออยู่ไปฆ่าแม่งเลยดีกว่าพี่ว่า
Energy than we need now.
เรียบร้อย <gasps> อู้ไปฆ่าเจ๊เลยเหรอสุดยอดโอ้โหโหดสัตว์ <laughs> จัดไป <laughs> โคตรเลวอ่ะ ให้เราไปฆ่าเลยอ่ะสุดยอดหน้าเนี่ย Railroad HQ ปาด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 โอ้โหโหดร้าย <laughs> สุดยอด โอเคนะได้เวลากระทืบ Railroad แล้วอ้าว อ้าว แม่ assassinate ซะเลยดีไหมเนี่ย โห โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห สุดยอดโอ้โห กำลังหลับด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้ดีคอนก็อยู่ด้วยนะแหมโอ้โห เอาละกูงานนี้
Most fascinating rumor. The story goes
ได้ยินข่าวมา
found the Institute.
ว่าคุณเจอ Institute ไปแล้ว
There and back again.
นะฮะเป็นไงบ้าง
Right?
ฟังดูบ้าน่าดูเลยนะอือหือ เพราะเป็นจริงครับ
It's all true.
อือหือ
Deacon says you used teleportation.
เดคอนบอกว่าคุณใช้ teleport
I can't imagine.
คิดไม่ออกเลย จริง
You must feel
จริงภาพไม่ออกเลยจริงๆ
your Minutemen have
แต่ยินดีมากที่ Minutemen สามารถที่จะได้รับบางอะไรสั่งคนอย่างคุณไปอะฮะ
the Institute. But I doubt your soldiers
Minutemen คงมีแผนจัดการกับ Institute แล้วแต่ฉันว่าคุณคงอะไรนะมีแผน
I'm counting on you being as passionate about freeing
ฉันหวังพึ่งคุณนะฮะที่จะปลดปล่อย Synth
Work with us
พี่ว่าจริง Railroad มันก็ไม่ต่างจาก Institute เพราะต้องการนั้นเออ นั่น เอาละ side with Minutemen side with Railroad
You think the Minutemen won't help the synths?
The Minutemen
คิดว่า Minutemen คงไม่ช่วยพวกเรลพวก Institute หรอก
of the Commonwealth people. And time and time again,
Minutemen ก็คือภาพลักษณ์ของ
that character
อะไรนะของ Institute นั่นแหละ
be rotten. The synths are tangible receptacles of their hatred of the Institute.
อ่าฮะ
Order them to help, and they'd mutiny.
เอาไงดีเราจะเข้าฝั่ง Railroad ไหม <laughs> ไม่รู้ดิ
Take your time. Think it over. But remember, the synths' fate is literally in your hands.
โอ้โหแต่ แหม่แบบ คือแบบว่า <laughs> ต่อคือเรามันรู้สึกผิดไงแบบว่าตอนหน้าพวกนี้ทุกคนเลยนะไว้ก่อนมันตอนหน้าพวกนั้นเลยนะไว้ก่อน มันต่อหน้าเลยนะ <laughs> มันต่อหน้าเลยนะรู้ป่ะ มันต่อหน้าพวกนี้เลยนะเว้ยสุดยอด
I'm getting tired of waiting.
คือ
Desdemona.
Please, work with us instead of the Minutemen. The lives of many synths are at stake.
ทำงาน กับเรา จะดีกว่า <laughs> ถ้าเราตอบว่าเราเข้าฝั่งเรลโรด คืออยากลองตอบว่าเข้าฝั่งเรลโรดมันพี่อยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่เรลโรดได้เลยหรือเปล่าเข้าใจไหมอะไรเงี้ยอยากรู้ตอนนี้
A response would be appreciated.
เดี๋ยวพี่ค่อยเดี๋ยวโทษ save เออ โอเค
Desdemona.
Please,
พี่จะขอลองพี่จะลองกดเข้า
work with us instead of the Minutemen.
ฝั่งเรลโรดไปก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น
The lives of many synths are at stake.
I'll work with you then.
You have no idea how relieved I am to hear that. What I'm about to tell you is the most closely guarded secret the Railroad has. It's time you learn about the Patriot.
ได้เวลาเรียนรู้เกี่ยวกับความจงรักภักดี
There's a man,
แล้ว
or a woman, we're not sure,
มีชายหรือผู้หญิงที่ฉันไม่รู้อยู่ข้างใน
inside the Institute
Institute
who helps synths escape to freedom.
ที่คอยช่วยซินให้ออกมา ให้ได้อ้อ
Dozens of synths owe him their lives.
มีไส้ศึก
We don't know his name. We've never had a way to contact him.
อ่ะฮะ
So we gave him the code name Patriot. So you need to infiltrate the Institute and make contact with Patriot.
ให้แอบ เข้าไปใน Institute และติดต่อกับ The Patriot ฟังดูแปลกๆนะ
Contacting him is going to be tricky.
Fortunately, Tom has come up with a potential way to do it. We can plant a coded message on an Institute terminal, and if all goes well, he'll respond.
เมื่อกี้พี่น่า
Just see Tom, and you can proceed from there.
จะทำเป็นรอ save พี่ไม่น่ากด quick save เลยเมื่อกี้จริงๆ Talk with Thinker Deacon love that <laughs> Deacon ยังชอบเราอยู่ดี เอาไงดีวะ <laughs> เข้า Minutemen ซะเลยดีไหมหรือเข้า Minutemen ให้หมดเลยดีพี่ว่า <laughs> พี่เลือกไม่ถูกตอนนี้บอกตรง <laughs> เดี๋ยวพี่ขอโหลด save อีกรอบแล้วกัน นะครับผมสักครู่เดียว เดี๋ยวพี่ทำเป็นรอ save ไปดีกว่าแล้วก็แบบว่าแยกฝั่งไว้ดีกว่าพี่ว่าทำเป็นรอ save แล้วแยกฝั่งดูอยากรู้จะเกิดอะไรขึ้นเข้าใจไหม มันน่าสนใจคืออยู่ดีถ้าเกิดเราไปเข้า Institute แล้วอยู่เราย้ายมาเข้าฝั่ง Railroad ได้เลยจะเกิดอะไรขึ้นหรือถ้าเกิดอยู่ดีไปเข้า Minutemen แล้วถล่ม Railroad ขึ้นมาหรือจะถล่มฝั่งนู้นฝั่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นพี่อยากรู้ตอนนี้เข้าใจไหม มันดูแปลกมากสำหรับพี่ตอนนี้เข้าใจไหมอยากรู้มันจะเกิดอะไรขึ้น save ไปครับ yes new save ไป
Desdemona.
Please,
หรือลองฆ่าดีพี่ว่าลองฆ่าเลยไหม
work with us instead of the Minutemen. The lives of Synths are at stake.
แต่จริงพี่ก็ชอบฝั่ง Railroad แต่ เข้าใจไหมความรู้สึกคือความรู้สึกพี่ตอนนี้เข้าใจคือฝั่ง Railroad มันเป็นกลุ่มที่ฝั่งที่คอยช่วย Synth ออกมาจาก Minutemen ไอ้จาก Institute พี่ชอบพูดชื่อกลุ่มผิดขอโทษจริงพี่เป็นคนเป็นพี่เป็นพวก typo งี้แหละ ถ้าเราเข้าฝั่ง Railroad Railroad เป้าหมายของ Railroad คือการช่วย Synth ออกมาจาก Institute Institute ก็คอยสร้าง Synth ออกมาเฉยๆใช่ตามคำเชิดก็คือเหมือนกับ Institute ต้องการให้ Synth เป็นทาสรับใช้ แต่ Railroad ต้องการให้ Synth มีสิทธิ์เป็นของตัวเอง ส่วน Minutemen ช่างมัน อะไรก็ตามแต่ช่างมัน Brotherhood of Steel มนุษย์เท่านั้นที่อยู่รอด ชีวิตหุ่นมันก็ไม่ได้มีค่ามากมาย มันก็มีค่าหรือมัน พูดยากว่ะ ทางเลือกแม่งลำบากมากว่ะตอนนี้พี่ แต่พี่เรียกจอย Minutemen นะ
I'll stick with my people in the Minutemen.
Of course I'm disappointed. But hopefully in time you'll come around. The fate of the synths depends on it.
Glad you signed on. Means I might get to take the occasional night off.
อ๋อคือว่าคือจะจบเลยว่าเราไม่ต้องเข้าฝั่งนี้ใช่ป่ะใช่ไหม
Desdemona.
Work with us instead of the Minutemen.
อ๋อ ยังขอให้ทำงานกับพวกเรา
The lives of many synths are at stake.
ได้อยู่ อ๋อก็คือยังไงก็ขอเข้าฝั่ง Railroad ได้ก็คือรับ quest ฝั่ง Railroad เลยก็ได้ ถ้าอยากทำเรื่อง Railroad ต่อก็ทำต่อได้บางงั้นใช่ไหม แต่ถ้าไม่ทำก็ยิงทิ้งเลยว่างั้นใช่ไหม กูกลัวป้าแกกระโดดต่อยคอกูจังเลยตอนนี้มองตรง ขาแม่งเลยเดี๋ยวขาแม่งนะโอกาสมาแล้วนะตอนนี้ โอกาสมาแล้วตอนนี้ <laughs> โอกาสมาตอนนี้ โอ้โห โอ้โห
Sam, I'm coming home.
Shit, we got company.
<laughs> It's high noon มีใครอีกไหม เออ โอ้ fuck โอ้ fuck fuck ไม่โดนเออ
Switchboard all over again.
โอ้ fuck โอ้ fuck บอกต้องยิง Deacon ด้วยนะยิง Deacon ด้วยจริงด้วยเว้ย ต้องฆ่า Deacon ทิ้งด้วย โอ้รู้สึกผิดแล้วเนี่ย Deacon ตายจริงด้วยเว้ยโอ้สุดยอด บอกแล้วป้านี่แม่งโหดสุดแล้วเก็บก่อนอ้าว มึงตื่นจากไหนเนี่ยฮะ นั่นแหละ <laughs> โอ้ศพกระเด็น สุดยอด คินิคอลพิว เอาชุด Railroad Mark Five มาเร็วๆ Speak to Father แล้ว โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไปไหนเล่า ปืนมึงกระจอกมากรู้ตัวไหมเนี่ย ตายหมดเลย Oh my god Oh my god โอ้ปืนโคตรดีเลยเว้ย ขโมยชุดด้วย <laughs> Oh my god Oh my god Oh my god โอ้รู้สึกผิดนะเนี่ย <laughs> อะไรวะไม่มีชุด Mark Five ให้บ้างเลยเหรอโอ้อะไรวะกูสาวหวังว่าจะเอาชุด Mark Five นี่ถือว่ากูขโมยของเลยนี่ถึงยังกูว่ากูขโมยของชาวบ้านให้อีกเหรอถามจริง มึงคิดกูจะขโมยของเนี่ยถามจริง นี่กูฆ่าทั้งตีนะบอกไว้ก่อนตอนนี้ Shit ไม่มีชุด Mark Five ให้เราอีก เจนั่นก็ใช้ชุด Mark 1เองกระจอกสัตว์ ขโมยได้แล้วเพราะยังไงก็ไม่แคร์ตอนนี้ใช่ไหมเออ หลีกล็อกมิดด้วย เสร็จครับ Stim Pack เสร็จกูครับ <laughs> ดูชุดมันซะก่อน Tinker Headgear มีปืน pipe revolver pipe pistol อันนี้ damage resist 5บวกโอ้เยอะกว่าที่เราใส่กันเนี่ยจะว่าไป ปนครับ แต่คงใส่ทีคงจะ stupid น่าดูหรือเปล่าพี่ว่า ไม่ดีที่เราใส่ดีกว่าใช่ไหม ใช่ที่เราใส่ดีกว่าแต่นี่ stupid ดิดูสภาพตัวเอง <laughs> โอ้ยห่วย <laughs> รู้สึกผิดจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ ใส่ชุดเจแกก็ได้ โอ้โหสุดยอด <laughs> โอ้เช รู้สึกผิดนะเนี่ยตอนนี้ไม่รู้สึกผิดขึ้นมาเลยรู้สึก การฆ่าคนมันช่างเจ็บปวดน้องโอ้ชิต ทำไมเจ๊ต้องใส่ชุด Railroad Mark One เองโอ้เซ็งอยากได้ Mark Five เรียบร้อยพี่จะเก็บโอ้ fuck อย่าบอกว่าไอ้ซอตอนก็หาเรื่องพี่นะ ฮัลโหล
Processing. Agent Whisper. Your arrival was not calculated.
Agent Whisper What the fuck
That's a strange way to say hello.
แปลกมากที่จะพูดฮัลโหล
Temporarily unable to process verbal input.
ไอ้หุ่นนี้มันอยู่ฝั่งคนนี้
Processing.
มันยังไม่ฆ่าพี่เหรอวะ
Preliminary adjustments to statistical models complete. Commencing introduction. I was,
แนะนำตัว
am, and will most likely be Pam,
ชื่อแพม นะฮะ
Predictive Analytic Machine.
Predictive Analytic Machine
Well, nice to meet you, Pam.
ดีที่ได้เจอแพม
Introductory token recognized. Nice to meet you too,
วันนี้ได้เจอเธอด้วย
unknown entity.
คุณเหมือนเช่นกัน
I provide first order approximations of the behaviors of all residents of the region
เดี๋ยวไม่ได้คุยเสร็จ มันจะหาเรื่องพี่เลยนะเพราะว่าพี่ ฆ่าแก๊งเราไปหมดแล้วไม่ใช่
designated Commonwealth. Rephrasing. I predict
อ๋อเป็นเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ที่คอยคิดอะไรนะคำนวณอนาคต นะฮะ
What? That's amazing.
เจ๋งดีนี่
Caution. Biological life forms behave erratically,
อ่าฮะ
unpredictably.
มันจะฆ่าอยู่ไหมมันเห็นมันตั้งท่าสู้แล้ว
All output subject to an extremely high margin of error.
เนี่ย
Good to know.
Good to know
I urge you to disregard all predictions. Operation complete. You are a rogue variable.
Complete
No current or previous models predict your presence or existence.
นั่น
Query. What is your point of origin?
Origin คืออะไร วอลวันครับวอลอีเลเว่นครับ
I'm from Vault 111, if that's what you mean.
Accessing Vault 111.
วอลวันอีเลเว่น คลายโอ
Cryo Vault.
วอลอ่ะฮะ
Believed destroyed.
ถูกทำลายไปแล้ว
Conversation terminated.
ไอ้นี่มันเป็นหุ่นที่อ่าน
Pending construction of new probability matrix.
ความเป็นไปได้ใช่ไหมของอนาคตอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนเวด้าในกันดั้มอ่ะอ่านเวด้าในกันดั้มมันไม่ได้ใช้หุ่นพวกมันไม่ได้ใช้ในการแบบอ่านว่าอนาคตเป็นยังไงแค่ว่าอ่ะรู้แค่ว่าคำนวณว่าถ้าเกิดอย่างนี้ไอ้นี่จะเกิดตามอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นคำนวณล่วงหน้าได้
Rephrasing. Goodbye.
สรุปเรโรสถูกทำลายน้องเรียบร้อยสำเร็จ เย่ ทั้งหมดนี่มีของเราหมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะเล่นต่อไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกัน และถ้าเกิดน้องไม่ชอบให้คอมเมนต์บอกพี่ แล้วพี่จะได้ สลับมาเล่นฝั่งเลยพี่ช่างมันเถอะพี่ว่าเรโรตายก็ช่างมันเถอะพี่ไม่แคร์อยู่แล้วเดคอนก็ตายช่างมันเถอะ ใช้ปืนอิซิจูด้วยนะแม่ เรียบร้อยเดคอนเราขอโทษ <laughs> พี่อยู่แถวนี้นานไปไม่ถามจริงรู้สึก ไปเรียบร้อยฮะ เคลียร์แล้ว ไม่เป็นไรยังไงก็คือพี่ก็ save ไว้อยู่เพราะถ้าเผื่อน้องอยากให้พี่เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนหนึ่งพี่คิดว่าพี่คงไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่า เดี๋ยวพี่เล่นเล่นบน PC อีกรอบนึงพี่ค่อยมาเข้าฝั่งนี้ก็ได้ตอนนี้เราเข้าฝั่ง Father ไปก่อนแล้วกัน มันก็ไม่ใช่ว่าพี่เลือกฝั่งนี้หรอกเพราะว่าพี่มองอยู่ว่าพี่ก็มองอยู่ว่า Father ถ้าเกิดจะสร้าง synth มาทดแทนมนุษย์มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่ฆ่ามนุษย์ตายหมดเหมือนที่ยิงเขาเรียกว่าไงนะคือต่อให้ ถ้าเกิดจะสร้างหุ่นยนต์มาทดแทนมนุษย์มันก็มีค่าเท่ามันก็มีค่าเหมือนกับที่เราเอาระเบิดนิวเคลียร์ไปปาใส่กันให้มนุษย์ตายหมดมันก็มีค่าเท่ากันจริงปะล่ะใช่ไหม ยังไงก็ไม่มีมนุษย์อยู่บนโลกอยู่แล้วจริงไหมมันก็เปล่าประโยชน์ที่จะมีมนุษย์อยู่บนโลกพี่มองว่าอย่างนี้แหละจริงๆพี่ก็ไม่ได้กะเข้า Institute หรอกบอก อย่างที่ บอกพี่ไม่ได้กะ
I wish you could have known Father as we have.
เข้าอยู่แล้ว แต่ที่เข้าไปเพราะเข้าเพราะอะไรเพราะน้องก็รู้ๆกันอยู่พี่พูดให้ฟังไปแล้วขี้เกียจพูดอีกรอบแล้วยอม นะ เรียบร้อยเก็บไปแล้วเรียบร้อยทั้งเพื่อนกูก็เก็บไปด้วยกูเสียใจเนี่ยเอาผิดชั้นโทษมาผิด มา ไอหุ่นเมื่อกี้มันก็ไม่สู้ <laughs> แล้วมันจะทำแต่เห็นไหมเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมขนาดว่าสามารถที่จะรู้อนาคตได้ว่าทำอะไรจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตโดยการคำนวณถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเพื่อนมันตายหมดแล้ว <laughs> หุ่นยนต์ก็คือหุ่นยนต์อยู่บนยังค่ำจริงๆพี่ว่า
And so, the work is done.
เรียบร้อยทำงานเสร็จแล้วครับ
I am sorry. I know it was likely difficult for you.
ผมรู้มันยาก สำหรับคุณใช่ครับยากมากไว้ก่อน ไม่ สำคัญละ
It needed to be done, and so it's done.
Make no mistake, it's never that easy.
อย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่ง่ายมัน
Not for any of us.
ยากมากสำหรับพวกเราทุก คนนะฮะ
There is obviously one final threat the Institute faces.
เอ็นเรียบร้อยอัพ
Sure, there's always one last thing.
You're not wrong, I suppose.
แน่นอนมี มึงจะมีอีกอย่างตลอดแหละ มึงอ่ะ
There will always be issues that need to be dealt with, but this
ยังมีอีกอย่างที่ต้องจัดการนะฮะ
is something else entirely. The Brotherhood of Steel covets technology
Brotherhood of Steel มีเทคโนโลยี สูงมากนะฮะเราต้องทำให้แน่ใจว่าอะไรนะ
and has made it clear that we cannot peacefully coexist. They will eventually come for us
ความสงบสุข จะต้องมาไม่งั้น ไอ้พวกนี้ อยู่ไม่ได้
and attempt to take what we've spent so long creating.
นะฮะ
We need to destroy them
ต้องทำลายพวกมันก่อนมันทำลายพวกเราตอนนี้ก็จะเหลือแค่ฝั่งอันนี้สู้กันใช่ไหมจัด
before.
ไป
You're right. We take the fight to them.
I'm glad you agree. But the problem with the Brotherhood of Steel goes beyond the edges of the Commonwealth.
ไม่เป็นไร ลูก อย่า ดู ขนตาลูกแม่งชัดเจน มากขนตาลูกได้ไม่น่าจาก
It's not enough to destroy them here.
แม่แน่ๆพี่ว่า
There are more of them out there in the world, Father. And they too will come for us.
พวกมันจะมาตามล่าเราเช่นกันนะฮะ มี แผนว่าไงบ้าง
You have something in mind if that happens.
I'd like to prevent it from happening in the first place. We will show them that if they interfere with us, the very technology they value so highly
คุณจะ แสดงมันเห็นว่าถ้ามาหาเรื่องพวกเราแล้วก็เทคโน โลยีของเราสูงกว่านะฮะ
will be turned against them. We will teach them that we can appear at a moment's notice,
เราจะสอนให้มันได้รู้ว่าให้มันพวกมันได้
wherever we please, and they cannot ever stop us.
รู้ ไม่ว่าพวกเขาเป็นใครเขาจะหยุดเราไม่ได้นะฮะ
They will know better than to ever interfere with us again.
และจะไม่ควรมายุ่งกับเราตั้งแต่แรก ลุยเลย ไหมล่ะ
So we're just going to attack them.
There's a plan that's a little more involved than that. Dr.
มี แผน มากกว่านั้น
Lee should be expecting you in her lab.
ด ร. ลีนะฮะคงอยู่ที่แลบ
She can fill you in on the details.
คงจะบอกเรื่อง detail ให้คุณ ได้
Time is of the essence.
โอ้ต้องไปคุย detail อีกแล้ว Airship down บ้า อัพเวล เรียบร้อยตอนนี้เรลโรดก็ไปแล้วน้องอันนี้ก็ไปแล้วรับรองไปหมดแน่นอนงานนี้ไม่ต้องห่วง โอเคเราจะอัพ นี่ได้เลยอ่ะ 10% damage combat ได้แล้วนี่หว่า อัพอะไรดีวะ อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ได้แล้ว Lucky Cover Four Leaf Cover เติมเต็ม พี่ว่าเราเอา ไอ้อะไรนะ อันนี้ยิงหลังกำแพงอันนี้เพิ่มความแม่นยำทุกครั้งที่ยิงจุดเดิม เอา Bloody Mess ก่อนดีไหมพี่ว่า Bloody Mess ก่อนดีกว่า เพราะมันได้ damage ตั้ง 10% จริงไหมก็คุ้มนะพี่ว่า 10% มันคุ้มอยู่แล้ว โอเคไปหาด็อกเตอร์ลีต่อ วุ่นวายจังเว้ย <laughs> เฮ้ยเหนื่อยจังเว้ย หน้าที่กูเยอะเหลือเกินอะไรๆก็ให้เราทำตลอดแหละจริงๆเกมนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็น gameplay เราก็ไม่ได้บ่นเราก็ไม่ได้บ่นขนาดนั้นหรอกพี่แค่ ล้อ นะ sarcasm ไปงั้นแหละ
I wouldn't be here if not for your son.